ยิงลูกนี้โอ้โห เฉียดเสาไปนิดเดียว โอ้ยวางเท้าสับได้ดีมาก ลูกเมื่อกี้กดไปเต็มข้อเลยนะคะแหมเฉียดเสาไปนิดเดียว
ไปเลยไปเลย
มาแล้วล็อกได้อ่านไหมอ่านไหม อย่าระวาแย่งบอลมาได้ เลยไปลูกนี้
ไปเก็บ
ยิงลูกนี้ ไม่ได้
ไปเก็บเป๋า
เบอร์ 12มาอีกแล้ว โอ้โห ยังไงโอ้โห ยังไม่ได้ อย่าระวังกว้างมาลูกนี้มงกุฎเก็บบอลได้ มงกุฎยังไงต่อยังไงถึงลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ไม่เข้า อย่าไปเซฟไว้ได้ โอ้โหลูกนี้โอ้โหต่อไป
โอ้ยเพลงโคตรมัน
มงกุฎมาเบอร์12นะโอ้โห ไม่เข้า
ออกเส้นนี้
ได้บอลเป็นยิงได้บอลเป็นยิงอย่างเดียวเลย มงกุฎยังไง มาแล้วลูกนี้มาแล้วคืนบอลมาแล้วคืน โอ้โห นิดเดียว
ไม่รู้เหมือนกัน
ระวังเท้าด้วยนะคะอย่ายกเท้าสูงนะคะ เบอร์หมาแล้ว ทิ้งลูกนี้ เบอร์3ส่งให้เบอร์12แทงลูกนี้ไป ยังไงยิงโอ้โห ไม่เข้า ยานาวายังไง เล่นหน้าโกเสี่ยงมาก วางลูกนี้มา ส่งบอลมาให้เบอร์12โอ้โหเบสิกสุดยอดมาก ยังไง ล็อกลูกนี้โอ้โหยังไม่ผ่านตอนนี้ยานาวาครึ่ง ได้ไหมได้ไหม